สวัสดีครับนี่มารู้เลย
กี่ปีแล้วพี่ขอบสนามอะ
10 ปีปีนี้พอดี
รู้จักเบลมาเบลก็ติดตามเป็นแฟนลิเวอร์พูลมาโดยตลอด
โอ้โห
แรกๆคือเอาแรกๆคือเอ้ย
กูไปแล้วออกได้ด้วยเหรอวะ
อ่ะอันแรกคือไปกระสุนโค้ดไปทำกระสุนโค้ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่หนึ่งคือไปพายเรือคายักเข้าถ้ำน้ำลอดภาคใต้ตอนเนี้ย
ครับครับ
PM ไม่มี
ไอ้เรื่อง PM นี่แก้ง่าย
ยังไงพี่
แก้ไง
เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่อยากเจอ PM อ่ะให้อยู่ช่วงตอนเช้าๆเพราะมันจะเป็น AM
อันนั้นมันเวลาคุณปั้นจัน
ตลกว่ะ หล่อด้วยตลกด้วย ไปเดี๋ยวเราไปทำกระสุนโค้ดก่อน
เฮ้ย
ไปครับ
ทางนี้ทางนู้นทางนู้นทางออก
มันโค้ดจริงเปล่ารถตู้อยู่นู้น
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ถ้ำน้ำลอดขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาชัยยามิชัยเพราะว่าน้ำใสวิวสวยรวยบรรยากาศตัวโกงตัวโกง
ไหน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 
ไหนอะ
ไอ้ไฟไม่ได้ไอ้ไฟ
เฮ้ยระวังนะ
ระวังฟัง
โอ้ยโดนมันอ่ะ
มึงให้กูมาทำอะไรเนี่ยกำลังฟิตเนสอยู่มือเป็นอะไรแบบเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันรายการอะไรวะเนี่ย
เพราะว่าหัวควาย
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า AIS 59 บาทต่อเดือน ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด